สัมภาษณ์นะครับผมทำอะไรอยู่เนี่ย
อืม ทำงานครับ เวลาเป็นเงินเป็นทอง
อะไรนะ
เวลาเป็นเงินเป็นทอง
เราเป็นเงินทองด้วย
ใช่ ยังไม่ว่างเหมือนคุณหรอกครับ ยังอีก ยังไม่ไปทำงานอีกยัง เออเนอะคนเรามันก็ว่างงั้นแหละเนอะ
ไม่มีใครเข้ามาดูเลย จ๊ะเอ๋เบบี้ดอล ทำอะไรครับผม
ทำวุ้นฮะ
นี่ถ่ายทอดสดนะเนี่ย
ไหนเวอร์ไป
แน่นอน
ดูดิ
ทำอะไรครับคุณน้ำตาล
วุ้นวุ้น ดู
นี่วุ้นกะทิ
ชาวเกาะ
ใครก่อน คนดูว่าอะไรอ่ะ
ยังเลยอย่าเพิ่งก่อน
หนึ่งคน
นี่เราต้องมนุษย์มนุษย์เราต้องมนุษย์
มนุษย์ เราต้องคนนะฮะ เราต้องคนนะครับนี่คือเป็นมุกของ คุณพิจักขณาครับผม คือผมก็ ตันไป3 ปีเหมือนกันอยู่
ทุย
มีคนดู1คนว่ะ
อ่ะทำ คน
ขอโทษมุกนี่ตอนนี้คือเราทำวุ้นนะเราต้องมนุษย์นะครับ
อะไรนะฮะ
เราต้องมนุษย์
มนุษย์คืออะไรอ่ะ
เราต้องคนไง
เอ่อ
ใช่ตอนเราเล่นเราต้องตึกโป๊ะหน่อยเราต้องตบมุกหน่อยใช่ไหม
ติดโป๊ เอือมอ่ะมันเนี่ย
อันนี้คือ
วุ้นวุ้น
มันไม่มันกำลังมันจะต้องเหนียวกว่านี้ใช่ไหม
ไม่ก็คนไป
มีคนดู5 คนไหม
โห
มึงคนไปเรื่อยนะ
หนึ่งในนั้นคือคนของเราเอง
เตี้ย
เดี๋ยว
เตี้ยคนเดิมครับผม
อันนี้คือวุ้นอะไรครับคุณน้ำตาลครับผม
วุ้น
ใบเตย
เออใบเตย ชั้นแรกเป็นชั้นใบเตยก่อน
แล้วชั้นที่2
กะทิไง
ชั้น3
ชั้นสามก็หมูไงครับหมูสามชั้น
แหม่
เฮ้ยเหนื่อย
อันนี้มุกสดนะครับเนี่ย
ไปได้ครับผม
เหนื่อยมาก
มันร้อนไหมเนี่ย
นิ้วจุ่มเลย
คนให้ละลายนะหย่อย
อะไรยัง
ก็เนี่ยมันก็เป็นน้ำแล้วเนี่ย
ให้มันเป็นเนื้อเดียวเลย
เฮ้ยเคยเห็นแม่ทำอยู่เนี่ย
แม่ทำให้กิน
ใช่แม่ทำให้กิน
ทุย มันก็ชงทุกอันเลยเนาะ
บอกไปแม่ทำขายก็ว่าไป
ร้อนอย่างงอนนิ้ว ดูดิ
จะบ้าเหรอ
ใกล้แล้วแหละ
รอแล้วแหละกูเห็นควันอยู่
แต่มันละลายแล้ว
เขาบอกว่าให้ละลายเฉยใช่ไหม
ใช่ให้ละลายเลยอะ ละลายเป็นเนื้อเดียวกันปะ
เนี่ย อันนี้คือเพิ่งลองทำเหมือนกันใช่ไหมอ๋อเป็นผงวุ้นเลยนะ
อืม
ใช่เป็นผง
แต่แล้วพอทำเสร็จต้องแช่เย็นก่อนเนี่ย
ไม่ก็ใส่ที่พิมพ์ไปเลยใส่พิมพ์ไปชั้นหนึ่งแล้วก็ทำคั่วที่อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ใส่ไปอีกครั้งชั้นหนึ่งให้มันแบบ
ใครอ่ะ
สองชั้นแล้วก็แช่ตู้เย็นไป
กาญจนา
อ๋อป้ากอะป้าเอง
ป้ามึงอะนะ
อ๋อคุณป้า
สวัสดีครับป้าใหญ่
ไปใหญ่
แล้วก็นัดพงศกร เพชรเหลืองนะ
คนดูเท่าไหร่แล้วตอนเนี้ย สี่
ห้า
ห้าหมดละ
ได้ละมั้งเราต้องรอจนเดือดวะ
ไม่รู้อ่ะสูตรเขาบอกว่าไงอ่ะ
คนให้ละลาย
แต่เนี่ยเป็นเอ้ยเดี๋ยวนะ
เนี่ยเขาบอกคนแบบว่า ตั้งไฟจนเดือดต้มต่อจนวุ้นละลายหมดหมั่นคนไปเรื่อยๆคือต้มให้เดือดเลยอะป๊บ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 ขึ้นมาเลยอะ
เออว่ะต้องปับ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 
ต้องให้ป๊บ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 
ไฟต้องอ่อนๆใช่ไหม
ให้ไฟแรงสุด
ไม่งั้นถ้าเกิดมันจะแรงเหรอ
อืมเจมเปิดไฟแรงอยู่ เฮ้ยไม่แรงมากเว้ยใช่ปะ ไม่ก็แรงอยู่นะ รับสุดท้ายแล้ว สุด
เหมือน
วันนี้
ยังไม่ได้ยิน
คนอะ
เรา มาทำรายงาน
เดี๋ยวเราไปตลาด
กัน
ทำอะไรครับ
เลย ถือโอกาสทำขนมเล่นซะเลย จะกินได้หรือเปล่า
พอกลับมามันก็เวลาทำอะไรเสร็จมันก็คงแบบกินได้เลย
เออ
รอกินได้เลย
เออใช่เราต้องแช่เย็นทิ้งไว้
ทั้งปาก ใช่เจ๊แช่เย็นทิ้งไว้
เนี่ยเริ่มเดือดแล้วเนี่ยควันเริ่มออกละ
อืมพอได้เสร็จแล้วก็พักเตาก็มาเทใส่อันนี้ก่อน
พอแล้วมั้ง
อ่ะมาทำบ้างมา
พอแล้วมั้งปะ พอแล้วปะ
มันละลายหมดยังเจ๊ คนเรารู้สึกว่าพอตักขึ้นมามันละลายหมดปะ
ปั๊บ
ก็ละลายนะ
ถ้าเกิดละลายหมดก็โอเคแล้วแหละ
หรือเปล่า
อืม
พอแล้วปะ
ไม่รู้มันต้องเดือดกว่านี้หรือเปล่า
เดือดทำไมอ่ะ
เดี๋ยววันนี้ไทยเฮาแล้วมึง
เนี่ยเดือดแล้วเนี่ย
เดือดแล้วเดือดแล้วเดือดแล้วเฮ้ยต้องอีกหน่อยมั้งต้องแบบให้มันปุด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 ก่อนพอเดือดปุ๊บแล้วทำอะไรต่อ
ก็มาใส่พิมพ์
เทใส่ที่พิมพ์เลยมันกันร้อนอยู่แล้วเทใส่ที่พิมพ์เสร็จ
อืม
อันนี้คือที่พิมพ์
แล้วก็ต้มกะทิแล้วก็ราดข้างบนให้มันแบบข้างล่างเป็นเขียวข้างบนเป็นกะทิ
ไอ้แค่ที่พิมพ์แม่งเหมือนไอ้ใส่ผักโขมอบชีสเลยมันต้องเป็นนี้ไม่ใช่หรอมันต้องเป็นพวกดอกไม้ต้องเป็นอะไรไม่ใช่หรอ
โอ
ก็แล้วแต่มึงจะกินนะอันนั้นอ่ะ
้ เราก็ไม่ต้องทำขนาดนั้นก็ได้
เฮ้ยได้แล้วแหละเจ๊
นี่ไงโอ้ยยิ่งกว่านรกอีกเนี่ย
โหนี่ออกกล้องนี่เป็นดาราได้เลยเนี่ยคนนี้เนี่ย
เฮ้ย
เคแล้วมั้ง
เขินเขิน
เนี่ยเคแล้ว
หล่อเหลือเกิน
อย่ายุ่งกับกูไป โอเคนะครับเจ๊โอ้ยสะใจว่ะ
เนี่ยหุย
เนี้ยแหละ
เดือดแล้วเนี่ย
เดือดแล้วเนี้ย
พอละ
พอเราจะระเบิดปะวะ
ร้อนไหม
เอานิ้วลองนิ้วโทรศัพท์เทสดิ
จะบ้าเหรอ
เทเดอร์เขาว่ากันน้ำร้อน
โอ้
ปุ๊บเราก็จะเทใส่แม่พิมพ์
นั่นแหละ ปัญหาคือตอนเทใส่แม่พิมพ์นั่นแหละ
ตักใส่วะ
ก็ได้เรื่อย
อันนี้คือเสร็จเลยก็คือใส่แม่พิมพ์แล้วแช่เย็นเลยอย่างเงี้ยเหรอ
ๆเออ
อืม นี่เราไม่ต้องทิ้งให้มันเย็นนิดนึงเหรอ
ก็
ไม่ต้องเลย
รอก็ทิ้งไว้ตรงนี้ก็ได้เพราะว่ายังไงจังหวะทิ้งรอเราต้องรอทำไอ้กะทิอีกรอบหนึ่งแล้วถูกปะ
นี่แม่ครัวของเรา
อืม
บ้าเราต้องเอาอันนี้ให้มันแข็งก่อนปะ
ไม่
เราถึงจะเททับไปได้
เออว่ะใช่ว่ะไม่งั้นมันก็มันรวมกันเนาะ
ใส่เลยนะ
ใช่แล้ว
เอาสิ
มันก็แยกอย่างนี้ไปเลยไหมกะทิอันนึงไอ้นี่อันนึง
ไอ้แบบไอ้ที่มันใส่มันเข้าเวฟได้ใช่ปะต้องว่าดิ
ได้เข้าเว็บได้ ก็ที่ทำผักขมอบชีสนั่นแหละมันเหลือ
เวฟอะไร เออแบบเดียวกันเลยใช่ปะโอ้ย น่ารับประทานมากครับผม พูดเลย ใครวะเนี่ย
ไอ้ก้าวไง ไอ้ ไอ้นี่ไงไอ้ที่แสดงไงนั่นกับมึง
พระเอกหนังกูนี่หว่า ไม่เจอนานเลย
ใคร
เจ๊อย่างเงี้ยเราก็ต้องรอให้มันแข็งมันเนี่ยใช่ปะถึงจะทำกะทิได้
ใช่ ก็เดี๋ยวเราไปตลาดกลับมาก็พอดีอะ
สวัสดีไกด์เสาแหนไม่เจอกันนานเลยนะเพื่อน
ทำกะทิอีกรอบหนึ่งใช่ปะ
เออ
คิดถึงจุง
มันจะละลายปะวะ หมายถึงว่า
อันนี้คือกูคุยกับใครเนี่ย
ฉันว่าพอแค่สองอันนี้แล้วล่ะ
คือคุยกับคนที่ดูใช่ไหม
เพราะว่าถ้าเกิดสมมติเจ๊เราอันนี้มันเป็นวุ้นแล้วใช่ไหมถ้าเกิดเราใส่อันนี้ที่มันยังร้อนๆอยู่เข้าไปมันจะละลายปะวะ
นี่
ไม่ไม่
ไม่ใช่ไหม สองอันก็พอแหละ
สองอันก็พอละมั้ง หรือสาม
สามมันจะพอปะหมายถึงว่าเนี้ยมันจะพอที่สามปะ
สองก็
ไม่น่าพอเพื่อนเลย
เพราะว่า ความสูงมันยังไม่ถึงครึ่งเลยนะ
อันนี้คือเราไม่ต้องปรุงรสเลยเหรอ
ใส่นู้นก็ได้เจ๊อันนู้นยังนิดเดียวอยู่เลย
น้ำวง
มันคือน้ำตาลอยู่แล้ว
นี่บอกเลยว่า กุ๊กคนนี้ทำเป็นทุกอย่างฮะไข่จงไข่เจียวไข่ดาว
ฉุย
<laughs> ได้หมด
เดี๋ยวมาติดตามตอนเราไปตลาดกันนะคะผมเดี๋ยววันนี้เราจะไปตลาด
ใช่ครับตลาดคือตลาดนี้เราซื้อของสดมาทำหรือซื้อมากินเนี่ย
แล้วแต่
แล้วแต่ด้วย
วันนี้คุณหย่อยไม่โชว์ฝีมือเหรอครับ
ว่าจะลองทำสักเมนูหนึ่ง
เออ
กระทิงคลุกฝุ่น
ถุยคืออะไรวะ
ทิ้งไว้วุ้นจนเย็นมันเหมือนมันทิ้งไว้เฉยมันไม่ได้บอกว่าแช่ตู้เย็นนะเจ๊
เหรอ
อืม
แล้วถ้าเราอยากแช่
ก็รอมันอุ่นมันรอมันไอ้นี่ก่อนว่าอุ่นๆได้ไหมหมายถึงว่านั่นอะถ้าเกิดสมมติเอาของร้อนแช่ตู้เย็นเลยกลัวตู้เย็นเสียนะ
รอเออรอนิดนึง
แล้วรสชาติมันจะเป็นยังไงวะมันจะโอเคไหม
ชิมเลย
มันจะหวานหวานเนี่ย
ก็คือวุ้นอะ
ต่อไปเราก็แช่เย็น ป๊าบ ไม่ใช่เป่าดิให้มัน
คาดว่าเดี๋ยวจะกินไม่ได้กันครับ
รอนิดนึงวะ มันเอาเรื่องเว้ยเฮ้ย
อืมร้อนเอาเรื่อง
วับ
แม่ทิ้งไว้ก่อน
เราต้องทิ้งว่าไม่ได้ทิ้งไว้ตู้เย็นเหรอ
เดี๋ยวแป๊บนึงเราค่อยเอาใส่ตู้เย็น
ผมยังร้อนไงเดี๋ยวตู้เย็นจะเสียเอาของร้อนแช่ตู้เย็น
นี่ โอ้นี่แหละคนฉลาด
ครับ
ไปพักไว้ก่อน
ไปข้างนอกดีกว่า พระเอกกูพระเอกกูเนี่ย เกมอะไรเนี่ย
เหมือนเด็กบ้า
เล่นทั้งวันนะคนเนี้ย
ๆใช่ปะ
เอานี่เปิดนี่เอานี่คือเล่นด้วยแล้วก็เปิดนี่ดูไปด้วยเหรอ
เออ
เอ้า อ๋อนี่มึงดูอ๋อ
ดูมึงไง
มันจะดีเลยนิดนึง
ดูมึงไง
เรียกเรตติ้งนะฮะ วันนี้เรามาทำงานอะไรโอเช่
งานฝึกงานครับผม
ฝึกงาน
รายงานฝึกงานครับ
พอออกกล้องแล้วแบบเล่นเก่งแหละ
เขิน ที่หล่อที่หมายเลย กูไลฟ์ให้มั้งได้ปะ
เดี๋ยวกูจะไป ตลาดกัน เฮ้ยนี่กินได้เลยฮะ
อืม
ชอบสัตว์อะเชอรี่ สามโคกปะเนี่ย
ใช่อยู่
นี่ ทำไมจะไลฟ์มั้งเหรอ
เออ
รอใหญ่รอใหญ่
มึงด่ากูนี่หว่าไอ้สัตว์กูนึกว่ามึงด่าตัวมึงเอง โห
ไอเราก็อยากถ่ายตัวเองนะแต่แบบไอ้เหี้ยเล่นไม่เป็นว่ะคุยไม่เป็นนี่เหมือนคุยคนเดียวไงไม่รู้
นี่นะ
ว่า
ไอ้ที่ขึ้นเข้าร่วมแล้วนี่คืออะไรเนี่ยที่ขึ้นเข้าร่วมแล้วนี่คือ
เอากูปะล่ะ
คือดูอยู่ใช่ปะหรือว่าดูแล้วออกดูแล้วออกไปแล้ว
ใช่ ใช่ดูแล้วออกเลย
ดูอยู่ไม่ใช่เหรอ เอ้าหัวแตก
ตะวันลับตาท้องฟ้าก็ทาสีดำ และสิ่งที่ฉันต้องทำเป็นประจำคือคิดถึง
ยังไม่มีใครเข้ามาเลย
เธอ
หนักหนักไม่มีใครเข้ามาเลย
ปะ
ไปไหน
ตลาด
สวัสดีครับผม
ไปเลย ไปคันเดียวได้มั้ง
ให้เดี๋ยวคำนึงเลย
อืม
อันนี้อะไรเนี่ยมึงแข่งสไลด์เหรอ
เออว่างไม่เคยเลย
ไม่เคย
เออเครื่องนี้ไม่เคย
ไปตลาดเครื่องไหม ไปตลาดเครื่อง
เฮ้ยอร่อยดีว่าองุ่นนะ
ไม่ใช่องุ่นมันเชอร์รี่
ก็หาปั้น
กูเล่นมุกเลยอะ ฟัก
เอ้ยอะไรเกมเมอร์พี่
พี่ไม่เล่นมันเหรอ
อะไรนะ
ไม่เล่นกับมันเหรอ
ยังเดี๋ยวก่อน ไปตลาดแล้ว
พี่เขามีเวลาของเขา
กินอะไรวันนี้เมนูข้าวผัด
ผ่านเหรอ
ข้าวผัดหมู
เอออย่าทำเป็น
ทำเป็นนะเป็นทำกินได้หรือเปล่า
ข้าวไข่เจียวหมูสับอะ
เดี๋ยว มาใหม่ดีกว่าผม ไปตลาดก่อนหาซื้ออะไรกินนะฮะเดี๋ยวจะมาลองเล่นใหม่ต้องกดไงวะ วันนี้นะบ๊ายบาย